ฟังเพลงใหม่ Fujii kaze โดยที่เขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าเราไปด้วย แถมลงมาเจอแฟนคลับแบบใกล้ชิดขนาดนี้อีก Fujii kaze เซอร์ไพรส์คนไทย เนี่ยวันเนี้ยจัดที่พารากอนไม่ทันตั้งตัวแล้วก็อยากไปมาก ถามว่าไปไหมยาแก้ปวดพร้อมแล้วครับ
ไปกันเลย
ขนาดฝนตกเขายังแบบกางร่มกันขนาดนี้เลยอ่ะ นี่ผมยังไม่ได้ฟังเพลงใหม่เลยนะ รอฟังพร้อมฟูจิเลย ยิ่งใกล้ถึงเวลาผมก็ตื่นเต้นแล้วคนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับ พอถึงเวลาฟูจิก็ขึ้นมาพร้อมกับเปิดเพลงใหม่ให้ฟังกันเลยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ live performance หรือว่าคอนเสิร์ต แต่เขาก็ส่งพลังความสนุกของเพลงเขาออกมาได้แบบเต็มที่มากๆ สนุกมาก หลังจากนั้นก็ได้ฟังเพลงไปกับฟูจิ2-3เพลง ก่อนที่ทุกคนจะร้องเพลง Happy Birthday เพื่ออวยพรวันเกิดฟูจิในวันที่ 14 นี้
Happy birthday to you. I love you so much.
เพลงใหม่ฮาจิโกะผมชอบไว้ในเพลงมาก เพลงมันสนุกแล้วก็ enjoy มากๆครับสำหรับใครที่ไม่ว่างมางานนี้ผมก็เก็บบรรยากาศมาให้ประมาณนี้แล้ว แล้วก็เพลงใหม่กับ MV ใหม่สามารถหาดูได้แล้วครับตอนนี้เลย
You've been patiently waiting for me. Thank you so much.